เอาแล้วพามาที่อตกสามจังหวัดนนทบุรีนะวันนี้มาดูบรรยากาศชั่งน้ำหนักครับมวยดีวิถีไทยแต่ว่าหน้ากระดานนี่ยังไม่เรียบร้อยนะรอสักครู่นะคู่แรกในวันนี้น่าจะเปิดหัวไปได้เก้าหมื่นสกสุไหงยิมนะ วันนี้สี่คู่เหมือนเดิมคู่เอกก็เป็นคู่ที่สามนะเดี๋ยวไปดูหน้าตาชั่งครับคู่ไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประเด็จศึกชั่งน้ำหนัก
อ่ะมาได้ศึกครับ คู่น่าจะเป็นคู่ที่สี่ใช่ไหม
คู่ที่สอง
คู่สองคู่สองอ่าเอามาได้ศึกเอา
ถอดเกงออก
ร้อย นี่ครับ
ถอดทั้งหมดอ่ะจะได้ผ่าน ถอดอีกดิมันไม่ผ่านหรอก
มันอาย
เชื่อกูอ่ะ
เขาอาย ประเด็นศึกครับ ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดประเด็จศึก
แจ๋ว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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเริ่มต้นหน่อย
สวัสดีครับผมเผด็จศึกออโต้อาวันลูกสวน
ครับวันนี้ชกพิกัด
ดูลูก ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
มาชั่งครั้งแรกเป็นไงเมื่อกี้
พอดีแล้วครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
สบายสบายครับสองสามโลครับ
สองสามโลนะเราซ้อมอยู่ที่
ลูกสวนครับ
ครับตอนนี้ป้อมซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ก็มีพวก พี่ๆที่ค่ายมวยครับ มีพวกสมิงดำวันพเดชสุไลมาน
อืม
แล้วก็มีพวก พี่บัวเขียวมาช่วยครับ
อ่าโอบีบัวเขียวตัวใหญ่มาช่วยเพิ่มอีกคนนึง
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้เจอกับ
เพชรทวีศักดิ์ครับ
โอ้โหเจอกันมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไฟต์นี้ไฟต์ที่สี่ครับ
ไฟต์สี่แล้วสามครั้งเป็นไงก่อนหน้านี้
ชนะมาสองครั้งแล้วก็แพ้ไฟต์ล่าสุดครับ
ก็เพิ่งมาแพ้ล่าสุดนะแพ้เพราะอะไรวันนั้นรู้ตัวไหมเนี่ย
ครับ เดินไม่สุดครับ
เออเราก็รู้นะเราหรือว่าเราเพิ่งกลับมาหรือเปล่า
คง
หรือว่ายังไง
ก็ไม่เกี่ยวแล้วครับ
เอ่อคือเราคิดได้แต่ทำไม่ได้มันเดินไม่สุดเอง
ครับผม
เอาแล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ใกล้ๆเลยครับ
คู่รองครับ
ครับก็ติดตัวเลยวันนี้
ใช่ครับ
คิดว่าล้างแค้นได้ไหม
ต้องทำให้ได้ครับ
เอาเจอกันมาสามครั้งที่เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูก็มีแค่แข้งซ้ายครับ แล้วก็เหลี่ยมตัว
อืม เออคิดว่าแค่นั้นเนาะแล้วเราเอาอะไรจะไปชนะเขาดีวันนี้
ครับ วันนี้ครับก็
นี่คู่ที่สองครับ
ลูกบู๊ครับเบียดเบียด
เหมือนเดิม เบียดเลยอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ปีนี้เดือนหน้ายี่สิบครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
ไปปล่อยกิโล
ไปปล่อยหกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสามครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
เอ่อ สี่สิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเผด็จศึกลูกสวน ไฟต์นี้ผมว่าจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมล้างแค้น
โอเค
ล้างแค้นให้ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศที่อตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ลูกขวัญครับ ผ่านไปแล้วนะลูกขวัญครับเอเพชรไทยแลนด์นี่ก็ เจอกันเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะนี่ครับ นี่ ขวัญนะฮะวันนี้ วันนี้อยู่ในถ้ำนะ วันนี้เจอเราที่แล้วไปเยือนเพชรไทยแลนด์วันนี้เพชรไทยแลนด์มาเยือนลูกขวัญมั่ง หน้ากระดานยังไม่เสร็จเลยฮะนี่หน้ากระดานยังเขียนอยู่เลยอาจารย์เขียนรอสักครู่นะครับใช่
สวัสดีครับ ผมเก้าหมื่นสกสุไง
วันนี้เจอใคร
เจอกับ เอ่อ
ไม่เคยชกอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่เคยชก
เรานี้เราได้สูงได้ยาวเหมือนเดิมนะเราซ้อมอยู่กับพี่กิตเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมครับ ครับผม
ที่สมัยยิมใช่ไหมกี่วันนะซ้อมมารอบนี้
ครับผม สามอาทิตย์ครับ
เราก็พวกเวทเข่า
ฝีมือได้เขาเขาได้ครับผม
ฝีมือนะได้หมดนะ รอบนี้ไปเสริมอะไรบ้าง
ก็ความเร็วครับ
ความเร็วใช่ไหม
อ่า
อ่าเราสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยแปดสิบ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองครับ
ชกมาถึงร้อยไหม ประมาณร้อยกว่าน่าจะมีนะสามไฟหลังเราชนะกี่ครั้ง
ครับ ชนะสองครับ
ล่าสุดไปแพ้ใครวันนะ
แพ้พี่ยกพล
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้า
วันนี้อะ
ต่อยร้อยสิบแปด ต่อเขาปอนด์หนึ่งครับ
ต่อเขาปอนด์หนึ่งนะเราก็มาน้ำหนักพอดี
ครับ
อ่ะเราเป็นลูกหลานจากจังหวัด
นครปฐมครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากแฟนคลับนครปฐมช่วยเชียร์ด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดีน้องชายครับผมนี่ครับบรรยากาศที่อตกสามจังหวัดนนทบุรีนะวันนี้อย่าลืมนะเที่ยงสิบห้าช่อง พี วี ที วี สามสิบหกถ่ายทอดนะ ก็ รอสักครู่นะกระดานยังไม่เสร็จเลย อ่ะมาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะฮะมวยดีวิถีไทยครับช่องสามสิบหกครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับถ่ายทอดเที่ยงสิบห้านะครับ จากเวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับหรือว่าหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมหรือว่าชื่อเดิมๆก็อตกสามจังหวัดนนทบุรีนะฮะ แม่วันนี้เปิดหัวได้มวยใหญ่แล้ว เก้าหมื่น สกสุไหงยิมครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปด มา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่ ต่อให้เจ้าฟ้าคะนองหนึ่งปอนด์นะฮะ ส่วนฟ้าคะนองเพชรบ้านบึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็มา หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ด ผ่านฉลุยครับคู่ที่สองก็เพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกยังไม่มานะ ต่อให้เจ้าพระเดชศึกลูกโตอาวันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อไปหนึ่งปอนด์พระเดชศึกนี่ก็มาพอดีเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ส่วนคู่เอกครับเจออีกครั้งนึงครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับวันนี้ เจอในบ้านนะฮะ ปัดเช้าก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ ส่วนเพชรไทยแลนด์วันนี้มาเยือนลูกขวัญหน่อยฮะเพชรไทยแลนด์ออกกิจเสมเช้าก็มา หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ก็มาเท่ากันเลย ส่วนคู่ที่สี่ครับศิลปไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวหนึ่งร้อยห้าปอนด์มาพอดีเจอกับประกายเพชรลูกกรมหลวงนี่น่าจะยังไม่มาแล้วก็คู่ห้าก็เป็นเพชรมงคลลูกเขาขวางเจอกับปิ่นสยามสิทธิ์บอลสกลครับอ้าวนี่มาดูหน้ากระดานเลยวันนี้ คู่ที่หนึ่งผ่านคู่ที่สองเหลือเพชรทวีศักดิ์คู่เอกนี่ผ่านเรียบร้อยนะระหว่างลูกขวัญกับเพชรไทยแลนด์นี่คือน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะฮะอ่ะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยววิเคราะห์วิจารณ์เดี๋ยวก็ไปเจอกับพี่น้อยเมืองนนท์สวัสดีครับ